ครับแม่ผักครับ อุ้ย สวนทุเรียนอุ่นรักนี่ครับ นี่เพิ่นปลูก ผัก สวนครัว ผักซี่หอมผักกาดหิน ผักคะน้าครับพี่น้องโอ้ย นี่แหละพี่น้อง งามมีดีครับ ผักซี่หอมตั้งแต่อากาศแบบนี้ ถือหลายถือขิ้งเพิ่นหลายครับ อย่างที่พี่น้องโอ้ย กินกับแปะสะ แปะสะไก่นะครับ แปะสะปลา ย่ำลงสาลงหยังนะครับพี่น้อง ไก่ปีใหม่นี่ ปลูกไปใส่ไก่ปีใหม่เลยพี่น้อง งามแฮงพี่น้อง ปลูก สับปลาทุเรียน นี่ผักคะน้าพี่น้อง ผักคะน้า ผักสวนครัว ผักคะน้าครับอุ้ยงามแฮง อุ้ยสุดยอดครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ครับ พาพี่น้องมา เบิ่งสวนมาอัปเดตทุเรียน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้สิพาพี่น้องมาอัปเดตทุเรียน มาเบิ่งทุเรียน กำลังปลูกได้4 เดือนนี่ก็ถือว่างามแล้วครับเป็นสวนของอุ่นรักครับ สวนนี่เป็นดินหินครับ มันเป็นดินแดงดินภูเขาไฟเป็นดินหินลูกรัง หินแบบ ว่าจะว่าหินแบบใดเราก็เอิ่นว่าหินลูกรังเนาะแต่ว่าก็งามแห้งครับเบิ่งผักเลยครับ หินลงหมู่เราว่าไงต้องค้ำดำก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวสิพาไปถามเจ้าของสวนเพิ่น ว่าคิดจังไดคืออยากมาปลูกทุเรียนดินแถวๆนี่ผู้ใดก็ว่าปลูกกระต่ายนะพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้จัดการ
ครับ
นะคะช่อง ทฤษฎีใหม่เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะวันนี้ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาเยี่ยม
ครับ เอาเดี๋ยว
มาเต็มสูตรเลยค่ะวันนี้เพราะว่ามาแต่งงาน <laughs> ค่ะ
มาเต็มสูตรเลยหมดนี่ เพิ่นเป็นผู้จัดการ กรุงเทพ
ค่ะ
ประกันชีวิตเนาะ
ค่ะ
เอาแล้วถามแน่มองนี่ ที่แรกนี่ไม่นี่ปลูกหยังมาก่อนสิมาปลูกทุเรียนแต่ก่อน
แต่ก่อนก็ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แบบนี้ล่ะค่ะแต่ก็แต่กี้แต่ก่อนบ่มีน้ำ
โอ้แต่ก่อนมันมีน้ำ
นะคะบ่มีน้ำก็ได้ผลผลิตแหน่บ่ได้ผลผลิตแหน่เจอแล้งก็บ่ได้แล้วก็มาปลูกมันสำปะหลัง
มันซ้ำพลัง
ก็ปีได้แหน่บ่ได้แหน่เพราะว่าบางปีก็บ่มีราคา ก็เลยเปลี่ยนรูปแบบลองเบิ่ง
โอ้ มาปลูก
นะคะ
อยู่นี่จักไรพื้นที่จักไร
อยู่นี่ประมาณ6ไร่ค่ะ
6 ไร่เนาะ
ค่ะ ก็เลยอยากมาเฮ็ดสวนผสมผสาน
เฮ็ดปลูกทุเรียนแล้วก็ปลูกข้าวโพด
ค่ะอินทรีย์ค่ะ
ครับอินทรีย์
ผสมผสานหลายอย่าง
เอามาปลูกใหม่ๆนี่ต้นมันนี่กิ่งพันธุ์นี่ ใหญ่บ่
ก็บ่ใหญ่ค่ะเป็นตอใหม่
ต่อไม้ต้นละจักบาทต้นละจักร้อยเหรอ
ต้นประมาณต้นละ100ค่ะ
ต้นละร้อยเนาะนี่ประมาณต้นละร้อย
ค่ะ ประมาณต้นละ100
นี่ปลูกมาได้นี่จักเดือนนี่
ต้นนี้ประมาณบ่ทันถึง4เดือนค่ะ
มาถึง 4 เดือนเนาะ
ค่ะบ่ทันถึง4เดือน
มาถึง4 เดือนนี่ยอดเริ่มเดินแล้วนี่พี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ทุเรียนดินหิน กัดคืนซ้ำนี่ก็ ถือว่า
หินคักหินคักได้พี่น้อง
หินคักหินแน่ครับนี่เขาเอิ้น
เป็นหินลงโม่
หินลงหมู่นะครับ
ลอยนาแล้วก็เป็นหินแห่น้อย
หินแห่หน่อยหินลงหมู่แบบเข้าไปหมู่เฮ็ดทางนะพี่น้อง
นะคะ ค่ะ
เห็นพี่น้องก็สิเคยเห็นอยู่ดอก
อยากลองเบิ่งนะคะอยากลองเบิ่งว่าสิเป็นบ่นะคะ กับต้นงามต้นบ่งามก็แต่ว่าก็ส่วนมากก็สิถ้าคือเดี๋ยวนี้ก็สิ ถามผู้จัดการนะคะ
ห่างจักเม็ดนี่
กอแก้ว
อันห่างจักเม็ดนี่
8 คูณ 8 ค่ะ
8 คูณ 8เนาะ
ค่ะ
โอ้ก็
แต่ว่าปลูกพืชผักมันสิงามค่ะพืชผักงามก็เลย
ถ้าผักงามนี่ทุเรียนต่อไปมันก็งามคือกัน
ค่ะ ก็คงสิงามแต่นี่เป็นมังคุดเอามาสับเบิ่ง
แปลงนี้มักแห้งคือระบบน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ระบบน้ำนี่วู้สุดยอดแห้ง
ระบบน้ำ8 แผง
ผ่านแห้ง ผ่านแห้ง
8 แผงค่ะ
บ่ คือระบบน้ำสปริงเกอร์นี่นะ
อ๋อ
เวลาเปิดนี่อู้ กระจายนะ
ค่ะ
มันซุ่มเร็ว
ซุมเร็วเพิ่นเปิดแค่บางมื้อก็บ่ถึง20นาที
ต่อ
แต่ละสามคลอง
แต่ละแถว
สามแถว
แสดงว่าคลองหนึ่งนี่เปิดบ่โดนแม่นบ่นี่
ค่ะ
บ่ถึง10 นาทีแต่มั้งมันซุ่มเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าดินหินนี่มันหดคู่มือเนาะ
มันแห้งอยู่ แห้งอยู่ ค่ะคือทั้งทั่ว6ไร่นี่บ่เกิน2ชั่วโมงอะนะค่ะคือเต็มที่เลยเต็มที่เลย
6 ไร่ 2 ชั่วโมงตัว
อาจเป็นจังไดคะผู้จัดการกอแก้ว
อู้งามแล้วนี่
กอแก้วได้ตอนนี้ค่ะ
ตัวนี้ใส่กอแก้วแล้วบ่
กอแก้วกับอินทรีย์
อ๋อ
นะคะกอแก้วกับอินทรีย์จะเป็นเอาขี้ไก่อัดเม็ดมา
นี่ สีใบมันสีปวดตัวออกมา
ค่ะ นี่ขี้ไก่อัดเม็ด
ตัวนี้มันบ่เป็นหยังหรอกมันเป็นเขาเอิ้นว่าล่า
แล้วน้ำฝนแต่ช่วงฝนเร่งๆ
ลงใบ
อ๋อ
ล่าลงใบห่วงฝนเลียงๆนี่
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปมันกะสิสลัดใบถิ่ม มันตัวนี้มาแทนเพราะว่ามันอายุมันได้มันก็สิโลน
ค่ะ ค่ะ ถือว่าอันถามผู้จัดการเกษตรอินทรีย์ทฤษฎีใหม่เนาะนะคะว่ามันคือบ่นะคะมันคือบ่เพราะว่าบ่เคยมีประสบการณ์
บ่เป็นหยัง คือแล้วเนาะงามเลยเด้นี่ทุเรียน4 เดือนนี่ยอดซ้ำนี่
<laughs> ค่ะ ปกติอามาสิประมาณนี้ล่ะค่ะ
ประมาณนะ
สิประมาณนี้ ค่ะก็ถือว่าเพิ่นก็ขึ้นมา
อันสายพันธุ์ม่อนนี่ไปเอามาแต่ไส
ไปเอามาจากระยองค่ะ
ระยองบ่โอ้ไปเอาระยองไป
ค่ะ มาไปเอาอยู่ขลุงเพราะว่าตอนนั้นอยู่มะขามเบิด
เอาโอ้ทางขุง
ค่ะมาไปเอาขลุง
ทางขุงนี่ ดังแห้งถ้าว่า
ค่ะ
กิ่งพันธุ์สายทุเรียนนี่กิ่งผู้ใดไปซื้อส่วนมาก
ค่ะ
ไปซื้อมาเองมาปลูกเองเนาะ
ค่ะไปเอามาปลูกเอง แล้วก็แบ่งเพื่อนๆนำนะคะเพิ่นฝาก
อู้มันก็งามแล้วเลยนี่มันขึ้นแล้วนี่
ค่ะกำลังสิปรับ พ่อบ้านเพิ่นค่ะผู้นี้เป็นผู้จัดการ
เพิ่นดูแห้งเด้
ตอนนี้เพิ่นเป็นพ่อบ้านเพิ่นเบิดเลยค่ะคุณ
เพิ่นดูแห้งเด้เพิ่นบ่อยู่บ้านบ่ติดนะมีสวน
อันพุ่นของภรรยาเพิ่นอันเป็นลมอยู่พุ่นค่ะ พุ่นลมกรุงเทพพุ่นค่ะ
งามแห้งนะ
ค่ะกำลังแปะก็ยังเพิ่นเฮ็ดของเพิ่นเองค่ะเพิ่นเฮ็ดของเพิ่นเอง นี่ค่ะก็คือแต่ว่าตามที่แถวแถวหนึ่งนะคะแถวหนึ่งนี่ก็จะ โดยมากก็จะบ่แตกยอดอยู่บ่เกินปริมาณจัก
คือ
3ต้น
คือตัวบ่แตกยอดนี่ก็บ่มีหยังดอกเกี่ยวกับระบบรากมัน
ค่ะ
มันอาจสิออกช้ากว่าหมู่แหน่
ค่ะอาจจะออกช้านี่คือจังซี่นะคะ
มันสิบ่พร้อมกัน
นี่แต่ว่าก็เริ่มแตกแล้วค่ะ
นี่มันเริ่มหยอดช่วงนั้นมันฝนลิงๆมันก็สิสะงักแหน่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ถ้ามันยอดออกแบบนี้บ่ผิด ถ้ามันแห้งนั่นจังผิดแห้ง
ค่ะ แต่ว่าก็จังต้นอื่นๆเพิ่นค่ะสุดแถวเลย
เออ
ก็ออกหมดอยู่เด้ล่ะค่ะออกหมดอยู่นี่
ก็มาตอนนั้นปลูกข้าวโพดเนาะ
ค่ะ
กำลังน้อยๆหนึ่ง
เกี่ยวเก็บเกี่ยวนี่เป็นรอบสองแล้วค่ะ
รอบสองบ่นี่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แม่นบ่นี่
ค่ะ รอบสองเรื่องสัตว์ค่ะ
เอารอบแรกมาหันได้จักตัน
ได้ประมาณ30,000กว่าบาทบ่ฮู้ว่าจักตันบ่ได้
โอ้ 30,000กว่าบาทก็พอแล้วคุ้ม
ค่ะ ในร่องนี่ล่ะนะคะในร่อง
ในร่องนี่แหละเนาะ
เบิ่งเพิ่นปก
เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดตะออเตะอะดีแฮง
<laughs> ค่ะ ผู้จัดการก็ เกษตรทฤษฎีใหม่คือสิเบิ่งระบบน้ำแล้วนะคะ
เออ
เบิ่งแล้ว
เบิ่งระบบน้ำโซลาร์เซลล์แล้วล่ะ
ค่ะ โซลาร์เซลล์
เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นไปเบิ่งทางพุ่นว่ามีเลี้ยงหยังแหน่
เพราะว่า อ๋อ
หอยบ่
ค่ะค่ะ
เพิ่นเฮ็ดเป็นผสมผสาน
ตอนนี้ลูกหอยนะคะขอบบุญขอบคุณ FC ทางระยองจันทร์มื้อนี้ทางอุตรดิตถ์นะคะเพิ่นสั่งมาลูกหอยเชอรี่สีทอง
โอ้
เอามาจากฟาร์มพ่อเขียวที่แรกเอาไข่เพิ่นมา
เออ เอามาจากฟาร์มบุญมาเศรษฐสาสิงห์ยนทาโพสีครับ
ค่ะ
เป็นเกษตร สุดยอดเกษตรครับตัวนั้นสุดยอดเกษตรมีทุกอย่าง
ค่ะ เพิ่น
ฟาร์มบุญมาครับ
ก็เลยอยากเฮ็ดเบิ่งเวลาว่างไม่กลับมาแต่ทำงานตอนเย็นๆจังซี่ล่ะค่ะ
เออ
ก็
คือฟาร์มบุญมานี่ก็ใหญ่บ่ทันแล้ว
คือมา ค่ะ
เออ
ตอนนี้เพิ่นก็มีหลายอย่าง
ก็นี่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พี่น้อง
นี่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบ่ให้เพิ่นบ่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเปล่า ถิ่มไปซื่อๆ
ค่ะ
เพราะว่าถ้า ปล่อยที่ว่างเปล่าแล้วมันเสียประโยชน์
น่าสิปลูกได้จัก3 ปีอยู่เนาะค่ะ 3-4 ปี
โอ้ 3 ปีสบายเลย
นี่ค่ะต้นนี้ตอนแรกคือจังเพิ่นจะบ่งาม
เออ
ก็เลยเอามาเสริม
เพิ่นเลยมีตัวอิจฉา
บานโตอิจฉานี่ใหญ่ใหญ่กว่าตัวปลูกแรกเด้อค่ะ
แม่น
ค่ะนี่
ทุเรียนนี่
เป็นต้นที่เฮาเอาเสริมว่าแม่นเพิ่นจะบ่ขึ้นแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็แตกยอดได้แล้วค่ะ
ถ้าทุเรียนนี่ถ้าเพิ่นน้อยๆเนี่ยเอาปลูกคู่โลด ย่าน
ตอนนั้นหงอยนั่นล่ะค่ะหงอยเหมือนจะตายเลย
เออ แต่เฮาบ่ถอนเฮาปลูกคู่เลย
ค่ะ
บ้านเพิ่นย่านเพิ่นตาย
ค่ะพอดี
เพิ่นย่าน มีตัวอิสาขึ้นเลยนะ
ก็เลยก็เอามาใส่แล้วก็ขึ้นซ้ำๆกัน
ใบมันก็เริ่มแล้วนี่ไข่มันวิดฝนนี่ช่วงนี้มันหนาว
ค่ะ แต่ว่าข้าวโพดนี่งามแต่ใดอยู่ค่ะเป็นดินที่เป็นภูเขาไฟเนาะ
เออเป็นภูเขาไฟ
ก็เป็นแต่ว่าทุเรียนนี่บ่ทันเคยอีหลีแต่ว่าต้นนี้รู้สึกว่าคือจั่งยอดช่วงนี้นะคะก็รู้สึกว่าจะ
ห่วย นี่ละดินแบบเดียวกันนี่ละอยู่หลังบ้าน
ตอนนี้ฉีดกอแก้วเลยค่ะเดี๋ยวไปเอากอแก้วให้เบิ่งก็ได้นะ <laughs> อยู่เป็นฉีดกอแก้ว
อันเพิ่นสีจักมื้อเที่ยหนึงนี่
ประมาณ10มื้อเทื่อหนึ่งค่ะ
โอ้10มื้อเที่ยหนึง
ค่ะ อินทรีย์เพิ่นก็บางทีเพิ่นก็ใส่10กว่ามื้อ
ถ้าขยันแน่ก็เอาจัก7มื้อเพราะว่าทุเรียนหน่อยมันต้องการอาหาร
ค่ะ คือบอกพ่อบ้านเพิ่นว่าลางเทื่อเราบ่ทันเคยเฮ็ดอย่าฟ้าวเร่งแรงอย่าฟ้าวแข็งแรงย้าน
เพราะว่า ตัวกอแก้วนี่บ่ผิด
อ๋อ
สีหลายบ่ผิดแต่ว่าม้วนปุ๋ย
อ๋อ
เกล็ดปุ๋ยหยังนี่จังเล็งบ่ได้
อืม
แพ้ทางใบแพ้ทางใบ
ค่ะ ปุ๋ยเกล็ดก็ฉีด
เออสีห่าง
ห่างๆแล้วก็มียากันเชื้อราแหน่
เออ
นะคะเพิ่น
เพราะว่าต้อง
ทางร้านบ่าวแสนเพิ่นจัดให้ยากันเชื้อรา
เออ แม่นแสนราชสีห์
ค่ะ ค่ะจั่งนั้นศรีรันสบายดีช็อปอำเภอน้ำยืน
เออ แม่น
เพิ่นเป็นสปอนเซอร์ให้นำนะคะก็เพิ่นก็จัดยาให้
ว่า ถ้าทุเรียนนั่นส่วนมากลูกค้าก็ไปถามอยู่หั่นล่ะใส่ยาหยังก็บอกไปหั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ร้านเพิ่นจัดให้
นี่ค่ะคือผสมผสานตัวนี้เป็นฝรั่งนะคะเป็นบักซีดาเนาะฝรั่งบ้าน
ฝรั่ง
เนื้อแดง ตัวนี้เดี๋ยวสิท่าเบิ่งแบบว่าแต่ว่าเป็นลูกใหญ่เพิ่นผสมมาแล้วแต่ว่าเป็นเนื้อสีชมพูนะคะเดี๋ยวรอเบิ่งว่าจะได้ผลบ่นะคะ
ฝรั่งบ้านเนี่ยแดง เนี่ยครับพี่น้องเวลาปลูกทุเรียนปลูกหยังก็สร้างถ้าเราปลูกทุเรียนนี่ เราอย่าให้พื้นที่เราว่างเปล่าครับ
นี่ค่ะคือดินเฮามันห่าง
เพราะว่า ครับถ้าเราว่างเปล่าแล้วมันเฮาสิ
ดินห่าง ค่ะ ก็
จกทุนหลายเนาะ
ที่จริงก็อยากเฮ็ดแบบผสมผสานคือว่าไว้กิน
อ่า
เหลือกินล่ะก็เดี๋ยวนี้มีพี่น้องสั่งเข้ามาก็ได้เงิน 3-4,000 บาทล่ะ
อัน
สำหรับลูกหอยนะคะ
ลูกหอยนี่บ่หอยสีทองนี่บ่
นี่ค่ะ หอยเชอรี่สีทองค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ก็คือ้เขาจะ
โอ ตัวนี้เขาขายจังไดนี่เชอรี่สีทอง
ตัวนี้ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วค่ะนี่เป็นแม่พันธุ์ได้แล้วคือว่าตัวละ10 บาท
โอ้ขายเป็นโต
ทั้งผู้ทั้งแม่แต่ว่าลูกขายลูก
ตัว ผู้ตัวเบิ่งจังได
ตัวผู้นี่เพิ่นจะ
ลูกสิคือกันว่าโอ
ลูก
้
ตัวนี้ตัวเมียเพิ่นจะเป็นบ่มีนูน
เออ
แต่ว่าตัวผู้เพิ่นจะขอบเพิ่นจะเป็นโนนๆตรงนี้
โอ้สิสะดุดมือโอ
ค่ะสิสะดุดมือเพิ่น้ก็จะเป็นหน้าความลง
ป้าดศึกษามาคักตัวนี้
ค่ะตัวนี้หน้าเพิ่นจะแบนขึ้นค่ะ
มีหอดตัวผู้ตัวแม่ โอ้นั่นลูกมันบ่นั่น
ค่ะ ก็ลูกหอยสีทองเนี่ยก็ลูกหอยขมเนี่ยค่ะ
บ่ โอ้ลูกนี่แม่เต็มเป็นเสื่อมๆนี่แม่
มื้อนั้นก็ ลูกหอยขมเนี่ยจะลูกหอยหนังเนี่ย
โอ้นี่หอยขม
กำลังเอาลงคือกันค่ะ
โอ้ยหน่วยใหญ่เนาะนั่นหอยขม
ตัวนี้หอยขมนี่พันธุ์นี้ตัวใหญ่ค่ะ
ท่านนี่ตัวใหญ่
ก็มาจากพ่อเขียวคือกันแล้วก็มาจาก
พ่อมะลิ
พ่อมะลินะคะ
ดัง
สองพัน
สองอันสองฟาร์มน่ะดังแฮง
ลูกเพิ่นเป็นลูกเพิ่นใหญ่อยู่ค่ะลูกเพิ่นนี่แต่ว่าไข่นี่ค่ะแกะก็แกะขายส่งให้พี่ที่ระยองเพิ่นอยู่ไข่หอยเชอรี่เนี่ย ถ้าเฮาบ่แกะนะคะเพิ่นจะอยู่จังซี่เพิ่นจะร่วงลง
โอ้
เพิ่นจะร่วงลงในน้ำแล้วเพิ่นจะแล้วก็แดด แดดขัวแน่แบบหมายถึงว่าแดดร้อนละเกินไปก็จะฝ่อนะคะ
โอ้แบบไงไปใส่อัน
ค่ะ
นั้นมันสิบ่เองเลย
ค่ะก็เลยเอามาใส่ตรงนี้ แต่ว่าหอยขมนี่อันคืออันเพิ่นเคยพาเลี้ยงก่อนนี่ค่ะเพิ่นก็จะอยู่แบบนี้เนาะ
เออหอยขมมันสิขึ้นมาน้ำยางรถ
จ้ะ จ้ะ นี่ไข่เดี๋ยวก็สิมาเก็บไข่
บ่อนี่ ขุดเองบ่หรือรถ
รถค่ะรถ
บ่ขุด
19คูณ 2 เมตร
19คูณ2เมตร
แล้วก็ทั้งลึกนั้นเมตรครึ่ง
โอ้
ตั้งใจเลี้ยงหอยโดยเฉพาะเลยค่ะ
เฉพาะเลยแม่นบ่นี่
ค่ะ แต่ตอนนี้ได้เก็บไข่ขายเลยค่ะ
เอานี่ขุดนี่ลงทุนเบิดหลายปานใดนี่
เบิด 2,000 กว่าบาทผ้าใบ
เทิงผ้าใบ เทิง ว่า
1,000 กว่าบาท
โอ้ผ้าใบ1,000กว่าบาท
แม่นรถนั่นก็2,000 กว่าบาท
รถ 2,000กว่าบาท
ก็เบิด 3,000 กว่าบาทนี่ล่ะจ้ะ
เอาอยู่นี่เลี้ยงหยังแหน่เนี่ยตั้งหลายอย่างแม่นบ่
หลายอย่างอยู่ค่ะแต่ว่าบ่อนี่เอาปลาลงบ่ได้
มีปลาบ่ บ่ปลาลงมาบ่กินบ่หอ
เพราะว่าเพิ่นจะกินไข่หอย
อ๋อ
คืออยู่นี่มีแต่หอยขมกับนี่ค่ะมีไข่หอย นี่ค่ะเอามาอนุบาลเพิ่นไว้แบบนี้
เด้อพี่น้อง
นั่นค่ะ
โอ้นั่นๆไข่เพิ่นเอาไว้จังซี่มันก็สิบ่เอง
ค่ะนั่น เริ่มเบาะแล้วค่ะ
มันแตกกระจายน่ะบ่
แม่นค่ะตัวแตกกระจายคือเบาะแล้วนะคะเบาะแล้วแล้วก็ลูกเพิ่นก็จะอยู่นำนี่ละนำพยาง
โอ้แสดงว่า
เวลา
บ่ พอขายที่ซั่นน่ะนี่
บ่พอขายค่ะตอนนี้ยังติดออเดอร์เพิ่นอยู่ประมาณ1,000
บ่พอขาย
กว่าตัว
ป๊าดโธ่
แต่ว่าไข่นั่นยังพร้อมส่งได้อยู่ค่ะไข่
เอาบัดส่งจังไดนี่เวลาขายนี่
ละ20 บาท ส่งไปรษณีย์ค่ะ
ขายจังได ขายจังได
ลูกเพิ่นทอหัวแม่มือนี่ตัวละ5 บาท
เป็นชุดเลยบ่
เป็นแล้วแต่ออเดอร์คือมื้อนั้นพี่อยู่ระยองเพิ่นก็ให้เพิ่น150ตัว
โอ้150ตัว
ค่าส่งเพิ่นส่งให้เองสินะคะค่าส่งค่ากล่อง ค่ะเฮาก็บวกเพิ่ม
เก็บเงินปลายทาง
จ้ะคือไข่หอยนี่ลางไข่ก็ยาวแบบนั้น
เออ
ลางไข่ก็อาจจะสั้น
ยาวๆนี่ขายเป็นพวงบ่
ก็เป็นพวงเลยค่ะพวงละ20 บาท
โอ้พวงละ20บาท
ค่ะก็มีการแถมเนี่ยก็บ่ได้จำกัดนะคะบ่ได้จำกัด
โอ้พี่น้องอย่าไปปลูกมันให้มันเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> เป็นเงินแล้วค่ะเป็นซ้ำนี่ก็เป็นเงินแล้ว
เนี่ย นี่ 20บาท
ค่ะ
ม
มื้อนั้นก็30ไข่40ไข่จังัซี่ค่ะ
นเหงาหนึ่งบ่ได้พอ20บาทเด้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ปลูกบักเลี้ยงบักหอยนี่
<laughs> ค่ะ ที่แรกคิดว่าอุ้ยเพิ่นก็ เลี้ยงกันหลายแล้วสิได้ขายบ่แต่ว่าพอลง YouTube ไปช่องอุ่นเรือนนินคำแผงสวนอุ่นหลัก
โอ้ฝากช่องนำ
ค่ะเพิ่นก็มาเบิ่งแล้วเพิ่นก็เบิ่งแล้วเพิ่นก็โทรมานะคะ
โอ้มีช่องนำอันเดี๋ยวถามเนี่ยช่องนี้
จ้ะ
เฮ็ดเกี่ยวกับหยังในช่องอุ่นเรือนนี่
เกี่ยวกับเกษตรและก็งานของสวนอุ่นรักเองเลยค่ะบ่ค่อยได้ไปค่ะเว้นซ้ำว่า
โอ้เฮ็ดกับเกี่ยวกับเกษตร
พักผ่อนลางมื้อก็ถ่ายโน่นอันนี้ถ่ายวิวถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
เพื่อพี่น้องอยากมาติดตามเพิ่นก็จังมาเขาเบิ่งทางช่องอุ่นเรือน
ค่ะ เพื่อ อุ่นเรือนนินคำแผง
อุ่นเรือนนินคำแหงเป็นช่อง YouTube บ่
ค่ะช่อง YouTube สวนอุ่นรักค่ะ
อ๋อครับ สวนอุ่นรักเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็สิปลูกทุเรียนปลูกกล้วยโอ้ปลูกอันนี้ละ
คือบ่แม่นว่าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งดอกค่ะคือว่าถ่ายลงไปตั้งใจว่า บ่เฮาบ่เคยเฮ็ดเนาะก็อยากให้รุ่นพี่ๆที่เพิ่นเคยเฮ็ดโน่นนั่นนี่อยากให้เพิ่นแนะนำ
ครับ
นั่นนะคะคือเฮาพัฒนาการจั่งซั้นจั่งซี้ก็แบบว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์
ถ้าเฮาเฮ็ดลงไปเพิ่นก็สิมีมาคอมเมนต์เนาะ
ค่ะ ค่ะคอมเมนต์แล้วเพิ่นก็สิบอกจั่งซั้นจั่งซี้เป็นสวนใหม่มือใหม่คือกันอิหยังประมาณนี้นะคะ
มีคนมา บอกวิธี ครับ แม่นๆ
ค่ะ ก็เฮ็ดว่าเป็นเสริมๆซะให้
จัง พี่น้องยังติดตามทางช่องเพิ่น
ค่ะให้พ่อบ้าน
ครับพี่น้องสั่งมาหอยก็จัง โทรสั่งนำเพิ่น
นี่ล่ะค่ะจั่งซี้ล่ะค่ะก็เฮ็ดไป
ครับ ปีนี้กับผักนี่ใส่ปีใหม่เด้นี่โอ้ย
ค่ะจักหน่อยนี่ล่ะค่ะรถเริ่มสิสั่งแล้วนะคะ
งามแฮง ผัก
ตอนนี้ก็อยู่ที่5กิโลต่อร้อยอยู่เด้อค่ะ
อิหยัง5 กิโลต่อร้อย
ผักคะน้านี่แหละ
ผักคะน้านี่บ่
ถุงละ5กิโล
ถุงละ
100บาทค่ะ
100โอ้
แต่ผักชีนั่นประมาณกิโลละ60ตอนนี้ค่ะในสวน ค่ะ
ผักชีนานี่โล60ถือว่าราคาดีเลยเนาะ
ค่ะดีอยู่ค่ะบางหัน130
บ่ว่าพวกฝนแรงๆมันสิลอยขึ้นเนาะ
ค่ะ100ขึ้น 100ขึ้น
เพราะว่านี่มันถูกกับหน้าหนาวแห้งเนาะ
ค่ะ
โอ้ย งามแห้งเลยผัก
ก็มีหลายหลายอย่าง
โอ้ย กินกับแปะสะปลาช่อนมึงนี่
มาเอาเด้อค่ะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวสิมื้อนี้สิถอนไปฝากอันคุณนายอัน ส่องทฤษฎีใหม่อยู่ค่ะนี่ค่ะคือหอยขมเฮาเพิ่นก็จะอยู่แบบนี้นะคะเพิ่นบอกมาเพิ่นก็อยู่หลายของเพิ่นอยู่เด้ค่ะ
โอ้แสดงว่ารายได้บักหอยสีทองนี่บ่ธรรมดาตัวซั่นน่ะ
นี่ นี่ สีทองเพิ่นก็อยู่เชอรี่หอยขมเพิ่นก็อยู่
บัดหอยขมนี่ช่วงนี้คือสิบ่ทันมีขายเนาะ
หอยขมนี่เพิ่งเพาะนี่ค่ะลูกเพิ่น
กำลังมีขยายบ่ โอ้
ลูกเพิ่งออกนะคะลูกเพิ่งออกค่ะลูกเพิ่งออกออกเร็วอยู่ค่ะ
นี่นะพี่น้องลูก นี่ลูกมันเป็น
นี่
ฝอยเป็นฝอยนี่
ค่ะเริ่มออกแล้ว
นี่ดอก
นะคะ
หน่วยใหญ่เนาะหอยพันธุ์นี่เนาะ
ค่ะหน่วยใหญ่แล้วก็ตัวอ้วนสวยนำ
สวนของบุญมากับพ่อมะลินี่พันธุ์นี่บักหอยนี่สุดยอดแฮง
นะคะ ค่ะ ไปเอามาแต่พุ่นล่ะค่ะ
ใหญ่ สายพันธุ์นี่
นี่ไตอยู่นี่ออกเองแต่ว่าต้องได้ยินพ่อเพิ่นบอกว่าเอายางรถยนต์โอ้ยางรถมอไซค์ลงเด้อลูกจั่งซี้นะค่ะ
เออ
พ่อมะลิเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นก็บ่ทันส่งคือกัน
บ่ทันบ่ทัน
ค่ะบ่ทัน
หอยสีทองตัวใหญ่ดีเนาะ
ตัวใหญ่ค่ะอยู่นี่หรือว่าน้ำสมบูรณ์หรือว่าอาหารสมบูรณ์หรือจั่งใดก็บ่รู้
อาหารเอาหยังให้มัน
ตอนนี้สิเป็นนี่ล่ะค่ะพวกจอกน้ำนะคะจอกหูหนูแล้วก็นี่ค่ะ
โอ้ แบบนึงกับสาลายแดงแม่นบ่
สาหร่ายแดงเนี่ยตอนนี้แพร่บ่ได้หลายยังให้กินแต่ลูกอยู่บ้านอนุบาลลูกไว้บ้านนำ
โอ้สาลาย สาลายแดงนี่เขาต้องเลี้ยงต่างหากแม่นบ่จังเอามันกิน
3 ปอก เลี้ยงต่างหากค่ะจังเอามาให้กิน
ถ้าเลี้ยงแบบนี้มันสิบ่ทัน
แม่นบ่เหลือเลยค่ะ
กินก่อน กินก่อน
บ่เหลือตอนนี้เป็นบักหุ่งสุก มะละกอสุกแล้วก็พวกหญ้านี่ค่ะกินได้ว่าแต่หยุมว่าแต่
เอาไว้
เอาหยังออก
ว่าง่ายๆนี่ก้านกล้วยก้านมะฮุ่งก็ลงมากินเบิด
กินหมดเลยค่ะกินหมดค่ะกินหมดนี่ของโปรดเพิ่นแทบสิบ่ตัดออกเลยค่ะนี่
โอ้ย
ดึงนี่
โอ้พักกันนี่
ค่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นต้นหยังแต่ว่าหอยนี่มากหลายค่ะนี่
บ่
ค่ะ ลางคนเอิ้นผักอะไรผักหอมอิหยัง
พักหยังดอกมันเหนียวๆดอกพักกันนี่
แม่นติดผ้าติดหยังแต่ว่าบ่ฮู้ชื่อเพิ่นว่าต้นหยัง
แต่ว่ากินดีแฮง
บ่ให้ฉีดยาเลยค่ะเพราะว่าแถวนี้เป็นอาหารหอยเบิดเลย
โอ้
<laughs>
มาเลี้ยงหญ้าปันงัวตัวนี้หอย
ค่ะเลี้ยงหญ้า
โอ้
ค่ะ
ก็ถือว่า แนวโน้มดีเด้นี่พี่น้องเลี้ยงหอยนี่
ค่ะ ก็ปลูกผักชูรสนั่นล่ะค่ะไว้ตอนนี้ นี่ค่ะ19เมตรลึกเมตรครึ่งประมาณนี้
ทางลุ่มครับพี่น้องใส่โซลาร์เซลล์
ค่ะ
โซลาร์เซลล์ตัวนั้น8แผงนี่ เป็นเงินเท่าไหร่เหรอ ค่ารวมเบิด
อุ้ยแบบว่าโซลาร์เซลล์ตอนนั้นคือค่าจอน่ะมันก็ 30,000โซลาร์เซลล์นั่นแผงละ400วัตต์เนาะ แผงละ 4,800
แผงละ 4,800
ค่ะ8แผงแต่ว่าซัมเมอร์ที่ค่ะมันแพงเพราะว่าเราเอา2ระบบระบบไฟก็ได้
8แผง โอ้ โอ้
ระบบแสงอาทิตย์ก็ได้เฮาถ้าเฮาสิเอาตัวใดตัวหนึ่งคือตัวนี้รับน้ำลึกค่ะ
โอ้ เออ
น้ำ100เมตร
โอ้ตัวนี้100เมตรมันบ่เจาะไหมั
ต วนี้เอาลง75ตัวนี้ก็100บ่พอไปเจาะบ่หัน
เออ
ก็เลยต้องเอาซัมเมอร์ใหญ่มาใส่3แรงค่ะ
โอ้
3แรงเกือบ 20,000
เป็นสองระบบใส่ไฟฟ้าก็ได้ใส่โซลาร์เซลล์ก็ได้
ค่ะ ตกไปแล้วทั้งค่าเจาะค่าอะไรก็ตกไปประมาณจัก 7-8 หมื่นอยู่ค่ะ ค่ะ 7-8 หมื่นอยู่
ตัวนี้มันอยู่โน่นนะพี่น้องอยู่ทุ่งผู้
นี่ค่ะ ค่ะมันอึดน้ำเราต้องวางระบบน้ำก่อน
มันอึดน้ำ แถวนี้คือประเทศว่าน้ำนี่เจาะลึกแห้งครับน้ำหาอยู่ลึก
นี่ค่ะ เราก็พยายามเฮ็ดให้มันครบวงจรตัวนี้ก็คือปู
ตัวนี้ปูบ่นี่
ค่ะป
โอู้
นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูตัวนี้ เป็นปู
โอ้ปูอันนั้นบ่พันนั่นบ่
ค่ะพระเทพกับ นั่น
พันหยัง50วันนั่นบ่ พระเทพพันพระเทพ
พระเทพนำกับอีหยังเนาะมื้อนั้น นั่นค่ะ
โอ้
แต่มันก็ออกรูปอยู่ค่ะเนี่ยเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายๆส่ำนี้ล่ะค่ะปล่อยน้ำ
คือปูนี่เพิ่นต้องเลี้ยงใส่กระเบื้องอยู่แล้ว
ค่ะ
มันไต่
ตอนนี้ว่ากำลังศึกษานะคะกำลังศึกษาคันนี้ก็พอแต่ได้กินก็เอาจังซี่นะคะ คือแต่ว่าก็บ่เห็นตายนะคะบ่เห็นตายแต่ซื้อมาปล่อยก็บ่เห็นตาย
เลี้ยงทุก กับปูมันนี่บ่คือกับปูบ้านเฮา
ค่ะ
ถ้ากับปูบ้านเฮาเอามาปล่อย3มื้อขาหลุดหมด
ค่ะ
<laughs> หลายคนเหรอ
กินง่ายค่ะหัวอาหารปลาดุกน้อยโรยให้มื้อละ9มื้อละ10เม็ด20เม็ดตามตัวปูเลยเพิ่นจะกินกับปลา
กินบ่หลาย
ค่ะกับปลานี่เอามาให้กินอยู่
โอ้
เพิ่นแนะนำมาว่าเอาปลาให้กินเวลามันสิเพิ่นสิสร้างแคลเซียมกับกระดอง ค่ะกับกระดองปู
โอ้นี่ก็ไต่ฮอด
ค่ะ
แมงดาพร้อมตอนพี่น้อง
ค่ะไต่แมงดาแมงไม้แมงมันนะคะตั๊กแตน
โอ้ ห่วยยามมื้อเช้าเพิ่นก็มาแต่ดึกตัวซั่นน่ะนี่
ค่ะ มาแต่เด็ก
นี่เด้อครับบ่อเก็บน้ำ
ตัวนี้บ่อเก็บน้ำค่ะตัวนี้ปลาหลายตัวนี้หอยจนไข่ลงแล้วก็บ่ได้เป็นลูกเลย
ตัวนี้ บ่อเก็บน้ำ บ่ทัน
ค่ะบ่ทัน
ถ้าสิเลี้ยงหอยนี่
ปลาอย่างเดียว
ต้องบ่ให้มีปลา
ค่ะตัวนี้มีปลาในทองปลานิล
โอ้ย
ปลาตะเพียน
ปีใหม่นี่บ่แม่นสิ
โอ้ยให้ผู้จัดการสวนมาผีเลย
กินได้บ่ <laughs>
ถ้าอยากย่างปลาตอนนี้ก็กินได้ละค่ะ
ปีใหม่มันจังม่วน <laughs> โอ้ยเอาบ่อนี่เลิกจักเม็ดนี่กว้างจักเม็ดนี่
เอ อ ค่ะ ตัวนี้ลึก3เมตรค่ะ
ลึก 3เมตรกว้าง
กว้าง 16 คูณ 19 อันทั้งขอบนี่ล่ะค่ะคือสั่งพยาง
อืม อืม โอ้
สั่งพยางนั่น16 คูณ 19
อืม
ค่ะ
บางกับตัวนี้เป็นบ่อเก็บน้ำนี่สูบโซลาร์เซลล์เข้ามา
จ้ะ จะหดลงไปเบิดประมาณสัก แขนหนึ่งก็ขึ้นมาเต็มคือเก่า
ทั่วสวนบ่
ค่ะ
ลงเลิกบ่ถ้าหดทั่วนี่
อันประมาณแขนกว่าๆ
โอ้ประมาณเมตรกว่าๆเนาะ
ค่ะประมาณเมตรกว่าๆค่ะแม่นแล้วก็ฮอดเที่ยเฮาสิดึงขึ้นบ่ายๆก็โซลาร์เซลล์ดึงขึ้นมาก็เต็มแล้วค่ะ
อืมทั่ว อืม
ก็เท่าเดิม
ครับโอ้
ก็แสดงว่าน้ำก็สิแห้งอยู่แต่ว่าบ่อที่เจาะบ่ได้ก็ยังใช้คือเก่า
อืม โอ้บ่อนั่นบ่อเจาะที่แรก
เจาะที่แรกตอนนี้เอาซัมเมอร์แรงเครื่องมาใส่ก็ใช้เสียบไฟอยู่พอได้รดสวนรดต้นไม้ใกล้ๆนี่นะคะ
มันบ่พอ อืม อืม บริเวณแถวนี้
จ้ะ
เพิ่นปลูกข้าวโพดบ่ได้ครับบ่ให้ว่างเลยพื้นที่ให้ว่างเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะอาหารหอยอาหารปลา
ทางนี้ก็บักฮุ่ง
<laughs> บักฮุ่ง
บักฮุ่งนี่บ่ต้องว่า
บักฮุ่งบักเขือ ค่ะ
บ่มีโลน
ค่ะ
สุกก็ให้เอาหอยเนาะ
ค่ะทั้งก้านทั้งหยังเก็บให้เบิดเลยค่ะ
โอ้ย
กินปลากิน
โอ้
ค่ะ
บักหอยนี่กินหมดคุอย่างเนาะ
บักหอยนี่เลี้ยงง่ายกว่าหมู่คือตอนพี่อุ่นสังเกต
อืม
นะคะบักหอยสีทองแต่กี้คิดว่ามันสิเลี้ยงบ่ได้บัดที่เอามาลงตอนนี้ลูกนี่สิอนุบาลอยู่บ้านถ้าว่างก็แวะเบิ่ง
อืม
หอยน้อยก็ได้ค่ะ
เออๆ
ที่ว่าตอนเฮาอนุบาลหอยน้อยจั่งใดหอยอนุบาลน้อยแล้วอยู่นี่บ่พอเฮาก็เก็บอยู่พู้นอยู่บ้านส่ง
โอ้
นะคะส่งออเดอร์
สำหรับพี่น้องอยากสั่งหอยเด้อ
ค่ะ
ก็จั่งโทรถามเพิ่น
ค่ะ
เออบอกเบอร์โทรหน่อยครับ
081ค่ะ
อืม
070 4425
07 ครับ
ช่อง YouTube อุ่นเรือนนินคำแผงสวนอุ่นหลัก
เออเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งลงเบอร์โทรให้พี่น้องอยากเอาหอยไปเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้หอย ได้ยินมาว่าแต่ละหม้องนี่บ่พอขายนะหลาย
ค่ะตอนนี้ก็ยังบ่พอยังค้างออเดอร์อยู่ค่ะ
อืม สวนของน้องอยู่หลังโลตัสน้ำยืนนี่ก็บ่พอขายกันหอยสีทอง
อ๋ออยู่หลังโลตัสก็มีบ่คะ
เออเลี้ยงหมอนั่นเลี้ยงอยู่บ้าน
อันบ่ ก็ลงที่แรกก็ว่าลองลงเบิ่งลง
อืม
YouTube ไปบ่คิดว่าพี่น้องก็สิ
หมอนั่นขายชุดละ200ขายเป็นชุด
อ๋อ อืม
เป็นถาดชุดเป็นชุดเป็นชุดเลย
อืม
อืม
สงสัยสิเป็นแม่พันธุ์
กับแม่พันธุ์น่ะก็มีไข่แถมพร้อม
โอ้
ขายเป็นเพิ่นขายเป็นชุด
ค่ะคันต้องการแบบนั้นก็ได้ค่ะเพราะว่าไข่พร้อม
เอออืม ครับ
แม่พันธุ์พร้อมแต่ว่าลูกหอยนี่ตัวละ5บาทนี่ขาด
อืม
เพราะว่า2เดือนค่ะจั่งใหญ่เท่าหัวแม่มือ
โอ้
คือถ้าได้เท่าหัวแม่มือแล้วใหญ่ไวบัดนี้
มันจักเดือนมันจังที่เป็นแม่พันธุ์ได้
ประมาณ บุ้ย2เดือนขึ้นอยู่ค่ะ
2 เดือนขึ้นมาเป็นแม่พันธุ์แม่นบ่เออ
แม่นแม่นแม่นโตเต็มที่เลย
อืม อืม
ค่ะ
โอ้แสดงว่าหอยนี่
เลี้ยงง่ายแต่ว่าตอนแตกออกจากเปลือกไข่กลับมาหาช่วงเฮาสิส่งตัวละ5บาทนี่อย่างใหญ่
เลี้ยงง่าย เออใหญ่
แต่ว่าคันได้ขึ้นส่ำหัวโป้มือล่ะใหญ่เร็วบัดนี้
ใหญ่เร็ว โอ้ใหญ่เร็ว
จะเป็นประเภทนี้
แต่ว่ามักหม้องนี้แหล้วมักหม้อง
นี่คือยามกลางคืนนี่ค่ะอันมาส่องว่าแวดเบิ่งนำขอบสระเพิ่นจะขึ้นเต็มเลยเดะ
อืมมักหม้องกินหญ้านี่แหล้ว
ไต่เต็มอยู่ ค่ะ
กินได้เบิดคุอย่างนี่
ค่ะ
อืม ว่ามันผักตบก็กินบ่
ผักตบก็กินเห็นบ่พี่อุ่นสับๆๆให้เพิ่นมุนแล้วก็จะไปเปื่อยแล้วก็จะกินแต่ว่ารากนั่นบ่ได้ยั่งค่ะปลากินแหน่หอยกินแหน่
อืมๆ อืม ครับ อืม นี่ครับ นี่เป็นบ่อเก็บน้ำนะครับ ถ้าสิเฮ็ดทุเรียนก็ต้องเฮ็ดบ่อแบบนี้ครับ
ค่ะ
ที่นี่มันน้ำมันเจาะเลิกครับพี่น้องแถวนี้
อยู่นี่น้ำเจาะเลิก 170 ค่ะ
เจาะเลิกแล้วก็หายาก
70 หายาก
สำหรับผู้มีบ่ได้เจาะน้ำเลิกก็ถือว่าประหยัดไปหลายๆ ครับ ทุเรียนน่ะ
ลูกปลาซะมาคือหลายแท้
โอ้ย
<laughs>
ครับ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ละครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ให้เยี่ยมชมแปลงทุเรียน
ค่ะ สวยๆ ขอบคุณผู้จัดการคือกันค่ะ
ครับ มีหยัง
สำหรับผู้จัดการกอแก้วเนาะ
ครับ มีหยังกะพี่น้องก็จั่งติดต่อทางโทรศัพท์ ทางช่องยูทูบเพิ่นน่ะพี่น้อง อยากสั่งหอยสั่งหยังก็จั่งเข้าไปเบิ่ง ค่ะ เพิ่นเลี้ยง วิธีเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ถ้าสั่งยาสั่งไปทางอันเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ อาหารเสริมทางใบ
ค่ะ อาหารเสริมทางใบกอแก้ว
สองเกลอมหัศจรรย์
นี่อยู่นี่ก็ใส่กอแก้วค่ะ เพราะว่าสั่งมาคือกันใส่
ครับ คลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้แหละครับ สวัสดี
ค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ครับ เดี๋ยวไปต้องต่อคลิป โอ้ นี่ให้อาหารมัน มีปลาอย่างไงอยู่นี่นี่
มีปลาในทอง มีปลานิล แล้วก็มีปลาบึก
ห่วย
ปลาบึกก็ใหญ่ค่ะ
ปลาบึกแบบเขาเลี้ยงใน
แม่น
บาด
บาดแล้วก็มีปลานิลค่ะ ปลานิลแล้วก็ปลา
ย่ามมันจังมาหาหมู่ขึ้นเนาะปลาบึก
ค่ะ ปลาบึกใหญ่เด้อค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้
บ่
เอาขึ้นตัวหนึ่ง
เอาขึ้นตัวหนึ่งใหญ่กายแขนล่ะ
โอ้ย
ที่แรกว่ามันสิบ่ใหญ่ บ่ได้เอามาหลายตัว บัดนี้มันใหญ่กว่าหมู่เลย
บาดยังอีกเด้อปลาหนึ่งเด้อ โอ้ย อยากให้เลี้ยง ถ้าเขามีคันขาย ปลาแรด แซ่บอีหลี หัวมันสิเป็นหนอก
อ๋อ อ๋อ คล้ายๆ กับปลานิล แต่ว่าโตมันจะเป็นหนอก
เออ เป็นหนอก โตใหญ่ 3 โลนี่ ประเภทแปะซะนี่ ป๊าดโธ่
โตเดียวกันแล้วเนาะ
บ่มีแนวแซ่บท่อเลยปลาน้ำจืด รสชาติมันบ่คาวนะ จ้ะ ปลาแรด
ปลาตะเพียนนี่ โดยมากผักชูรสเลยค่ะ มักหลาย
แม่น
แต่ว่าใหญ่บ่ทันหุ่นจนว่าดิ้นจน <laughs> มักหลายปลานี่
แม่น ผักชูรสนี่
ผัก อยากเบิ่งยามมื้อเช้าค่ะ ขึ้นเป็นแท้
ที่จริงผักชูรสนี่ต้องไปปลูก
นั่นแหละค่ะ พระเอก
โอ้ งั้นบ่ ขึ้นโชว์เลยบ่
ขึ้นโชว์ ลูบหลังก็ได้
โอ้ คุ้นหลาย
คันเห็นคนมาเพิ่นสิมา มักมาหา
โอ้ คุ้นแฮง
มักออสอ มักอยากมาหา
ตัวเดียวนี่ละบ่ขานี่
เออ
บ่ไปไส
เออ คุ้นแฮง
นี่สิมีอยู่ห้าหกตัว แต่เพิ่นจะอยู่ในผักตบ
โอ้ คุ้นแฮง
บาดนี้ตัวหนึ่งอะเที่ยวไปบ่อน้อย เที่ยวขึ้นมาบ่อใหญ่เที่ยวไปเองเลยนะคะ
โอ้ บาด